ครับ
You Say HR Say นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของฝั่งบางจากเลนโซวิลนะครับ ที่ได้เคยขึ้นพูดแล้ว
ครับ
แล้วก็มีการสัมภาษณ์ผู้บริหารของ Top Gun เองไปเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญอีก 2 ท่าน จากโอสถสภาและ ThaiBev นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
จากโอสถสภานะคะชื่อพิมพ์นะคะ
ครับคุณพิมสวัสดีครับ
คุณพิมพ์นะครับ
สวัสดีค่ะจาก ThaiBev นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี คุณทิพย์รัตน์ชื่อเล่นชื่อคุณอะไรนะครับ
ชื่อปุ้งค่ะ
คุณบุ้งสวัสดีครับ
ปุ้งยากนิดนึงค่ะเรียกทิพรัตน์ก็ได้
โอเค โอเคครับ
คุณพิมพ์กับคุณปุ้งนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ทีนี้เนี่ยทางคุณพิมพ์กับคุณปุ้งก็วันนี้มาเป็นตัวแทนที่เรียกว่าได้ทำตัว HR SAY ไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตโชว์ตัว HR SAY ของทั้งสองท่านนะครับ เดี๋ยวอาจจะสลับกัน แต่ว่าเดี๋ยวให้ทางคุณพิมพ์เล่าให้ฟังก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
ว่าได้ลองเขียนตัว HR SAY แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับการได้ลองเขียนเนาะของ HR SAY จะบอกว่ามันง่ายเนาะจะบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ง่ายมากนะคะถามว่าง่ายยังไงก็คือตั้งแต่ตัวอักษรเลยเวลาเราพิมพ์ใส่เนาะก็ให้ตัวอักษรเรามากถึงแบบ 5,000 กว่าตัวอักษรถือว่ามากเลยนะแล้วก็ยังเป็นในส่วนของมีให้อัปโหลดรูปภาพแล้วก็วิดีโอต่างๆนะคะซึ่งบางที่บางแพลตฟอร์มก็จะให้แบบต้องไซส์ขนาดนี้นะต้องความจุประมาณนี้นะถึงจะอัปโหลดได้นะคะสำหรับของ
ครับ
HR SAY เองอ่ะไม่มีจำกัดนะคะแต่เราก็ไม่ต้องกังวลนะถ้าเรามีไฟล์ใหญ่เงี้ยเขาจะจัดหน้าตาให้เราแล้วเลยนะคะก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้จะบอกว่ามันง่ายมากเนื่องจากว่าตามวิดีโอที่เรามีนะคะรูปที่เรามีนะคะต่างๆเราก็อัปโหลดได้ความสวยงามนี่ไม่ต้องคิดถึงเลยเพราะว่าแพลตฟอร์มเขาจัดให้เราอยู่แล้วนะคะเราก็ทำหน้าที่ในการ
อืม
provide ข้อมูลอย่างเดียวนะคะจะบอกว่ามันง่ายมากจริงๆได้รับตั้งแต่ลิงก์เลยแล้วก็เริ่มทำวันนั้นเลยพอทำวันนั้นก็จะบอกว่ามันจบแป๊บเดียวมากเพราะว่าเราแค่ provide ข้อมูลอย่างเดียวเนาะค่ะ
ครับ
โอ้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความง่ายในการใช้แพลตฟอร์มใช่ไหมครับคุณบิม
ค่ะค่ะใช่เลยค่ะ
อ่า
จริงๆของฝั่งโอสถสภาเนี่ยผมแอบเห็นวิดีโออะไรที่มี PR อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรียกว่าสื่ออะไรพร้อมอยู่แล้ว ก็เอามาอัปโหลดขึ้นตัวแพลตฟอร์มตรงนี้แต่ว่าก่อนเราจะไปเจาะเดี๋ยวอาจจะให้แชร์ detail แต่ว่าเดี๋ยวสวิชมาของฝั่ง ThaiBev บ้างของอันนี้ของ
ThaiBev
ThaiBev นะครับ ของคุณพิมพ์ถามก่อนนิดนึงว่าอันนี้เขียนเองด้วยไหมครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ได้
คุณบุ้งครับคุณบุ้ง
PR
อันนี้ของ ThaiBev ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณบุ้งรู้สึกยังไง
ก็ จริงๆแล้วอันเนี้ยค่ะเราอ่ะอยากสื่อสารเนาะที่เป็น wording จากผู้บริหารฝั่ง HR เราเองที่อยากจะสื่อถึงคนที่หางานในเรื่องของการแบบ ThaiBev เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะให้เห็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารในการให้ความสำคัญเรื่องคนนะคะอันนี้เราก็จะเขียนเองแหละก็จริงๆก็คล้ายๆฝั่งคุณพิมพ์โอสถค่ะรู้สึกว่ามันก็ด้วยความที่แพลตฟอร์มมันง่ายเนาะก็แค่กรอกไปแล้วก็ค่อนข้างฟรีเพราะ free text อ่ะให้เราเขียนได้เยอะแล้วก็ตัวรูปในการอัปโหลดหรือในวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ยุ่งยากมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบถ้าเรามีซอสอยู่แล้วก็คือคัดซอสในสิ่งที่เราอยาก present ให้กับที่เป็น job seeker เนาะเห็นอะไรเงี้ยมาใส่ได้เลยก็ง่ายดีค่ะ
ครับ
จริงๆ free text แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ <laughs>
ใช่ ยาวๆถึงสิ้นปี
โฆษณาทีนี้เนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบคือต้องบอกว่าจริงๆตัวคอนเซ็ปต์ของ
ครับ
HR SAY กับ USay ที่ว่าเราแบ่งเป็น 4 หัวข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตดีงานดีเงินดีสังคมดีเนี่ยวันนี้ด้วยเวลาจำกัดนะผมอาจจะให้เดี๋ยวอาจจะให้ย้อนกลับมาที่ของฝั่งคุณพิมพ์ก่อนนะครับว่าอาจจะเลือกมาสักหัวข้อหนึ่งนะครับคุณพิมพ์มีหัวข้อไหนที่อยากจะอวดเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวผมอาจจะให้คุณพิมพ์แชร์ได้ครับ
พิมพ์
เอาหัวข้อแรกก็ได้ค่ะชีวิตดีแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับ
ก็คงจะบอกว่าจริงๆเรามี detail ค่อนข้างเยอะเนาะแต่เขียนไม่หมด <laughs> อย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าเลือกเป็นชีวิตดีเนื่องจากเราใช้
ทยอย
keyword คำว่า flexible เนาะก็คือตอบโจทย์การทำงานของคนรุ่นใหม่ด้วยคือเราอยากให้ชีวิตพนักงานของเรามีความยืดหยุ่นในการทำงานขึ้นก่อนหน้าโควิดเราก็เป็นในส่วนของการทำงานแบบ
ครับ
flexible working hour อยู่แล้วนะคะหลังจากโควิดมาปุ๊บเราก็ปรับเป็น work from home 100% จากวันนั้นจนวันนี้เราก็ยัง work from home อยู่นะคะและในอนาคตของโอสถสภาเองก็ไม่ได้กลับมาทำงานแบบ work ที่ออฟฟิศ5วันแล้วนะคะเราก็จะกลับมาทำงานแบบ work office 2วันทำงานที่บ้านหรือ anywhere ก็ตามแต่อีก3วันอะไรเงี้ยค่ะก็คือปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็ตามสถานการณ์เปลี่ยนด้วยนะคะแล้วก็เน้นให้พนักงานมีความสุขในการทำงานแล้วก็ทั้งสนุกแล้วก็ปลอดภัยในการทำงานนะคะก็จะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักด้วยค่ะ
ก็ new normal นะครับจริงๆ
เป็น new normal จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ดีมากเพราะว่าเป็นประเด็นที่ก็เป็นการถกเถียงกันวงกว้างนะพี่ป๊อปทั้งต่างประเทศไทยเพราะว่าโอ้เรา
ใช่ใช่
new normal work from home ไปแล้วแล้วถ้าโควิดมันดีขึ้น
ครับ
ทีนี้จะยังไงต่อบริษัทไหนจะปรับตัวอะไรยังไงก็ถือว่าอันนี้ของฝั่งโอสถสภานะครับมาที่ของฝั่งคุณปุ้งนิดนึงคุณปุ้งอยากโชว์หัวข้อไหนเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆตอนแรกก็อยากโชว์ชีวิตดี <laughs> ก็เราโชว์ทางด้านงานดีก็ได้ค่ะ ชีวิตดีของเราอ่ะก็อยากอวดออฟฟิศเนาะก็คือออฟฟิศก็แบบสวย flexible เหมือนกัน ช่วงนี้ก็ work from home กันมาตลอด แต่ก็เริ่มมีสลับเข้าแต่ก็ยังเป็น flexible อยู่ค่ะ
ครับ
ครับ
อือหือก็คือค่อนข้างเรามี
ครับ
free space ให้แบบทำงานเลือกได้เลยจะทำตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อแบบไม่อยากนั่งที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อืม
free space ให้ด้วยที่เราก็มีหลาย location อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้ว
ฟังก์ชัน add รูปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบง่ายมากเลยนะแบบแค่เข้าไปกดกดกดอะไรอย่างงี้
อ่า
ไม่ซับซ้อน ค่ะแล้วก็งานดีของเราอันนี้ขออวดด้วยของเราอ่ะมันจะมีธีม ที่แบบสำหรับที่อยากจะ PR ให้คนนอกรู้นะคือ limitless of opportunity ก็คือเรามีโอกาสที่ไร้ขีดจำกัดสำหรับพนักงานทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบการโอนย้ายภายใน การโอนย้ายข้ามสายงาน หรือการทำ internal recruit คือเราให้ความสำคัญกับพนักงานภายในมากๆในเรื่องของการแบบสมัครกัน
ครับ
internal ในการย้ายสายงานหรือการ develop มีการแข่งขัน award มีทั้งแบบแข่งขัน DJ อะไรอย่างเงี้ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบพนักงานอยากเป็น DJ อย่างเงี้ยแล้วก็โอเคงั้นมาจัดแข่งขันกันจัดแบบอยากเป็นนักร้องอะไรก็มีจัดแข่งขันฉะนั้นเราสนับสนุนทุกโอกาสของพนักงานไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้าน
อืม
activity กิจกรรมสันทนาการ หรือว่าในแง่การเติบโตใน career ของพนักงานเองค่ะ
โอ้อันนี้เรียกได้ว่า
นะครับ
ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์นะครับในแง่ของไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ด้วย
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้ดูทั้งหมดนะ อันนี้เราแอบดูแวบๆ
ครับ
แล้วก็ถึงวันที่ตรงนี้ปล่อยออกไปก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆทั้งสองท่านเนี่ยต้องเรียกว่าทำมาสวยงามครบถ้วน คือจริงๆมีวิดีโอด้วยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยใครอยากทำวิดีโอนะครับ คือจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยอันนี้มันคือ Platinum Membership ตอนนี้มันใช้ได้ฟรีนะครับ ก็สามารถไปอัปโหลดวิดีโอกันได้นะครับ ก็อันนี้คือของทั้งสองท่าน
อยากให้ทางทั้งคุณพิมพ์และคุณปุ้งนะครับช่วยเชิญชวนนิดนึงว่าสำหรับไอเดียที่มาแชร์ตรงนี้อยากให้บอกถึงเพื่อนๆนิดนึงครับว่าชวนเขามาทำนิดนึงนะครับเป็นไอเดีย
จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเนาะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ง่ายง่ายมากๆเลยจริงๆ ก็คือแค่ provide ข้อมูลอย่างเดียวนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วหลายๆบริษัทน่าจะอยากทำนะคะ เนื่องจากว่าทาง HR SAY เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้องค์กรเราได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์นะคะเรื่องราวดีๆขององค์กรเราออกไปให้กับคนที่กำลังหางานคนอื่นๆที่ได้พบเห็นนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างในส่วนของ employer branding ด้วยนะคะ ประชาชนคนอื่นๆ คนทั่วไปมาเห็นรู้จักเรามากขึ้นสนใจบริษัทเรามากขึ้น ก็จะทำให้ทาง recruiter ทำงานได้มากขึ้น เนื่องจากว่าเราจะมีใบสมัครเข้ามาค่อนข้างเยอะขึ้นเนาะแล้วก็เขาก็จะได้เรียนรู้องค์กรเราก่อนที่จะมาสมัครด้วย
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าถ้าเขารู้จักเราไปก่อนหน้านี้แล้ว การสมัครงานของเขาเขาตัดสินใจง่ายขึ้นค่ะ ในการสมัครงานกับเรานะคะ จะช่วยให้เรามีคนสมัครงานมากขึ้น แล้วก็ recruiter ก็จะหาคนได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
โอเคคุณปุ้งล่ะครับมีอะไรอยากจะเชิญชวนหรือว่าฝากถึงทางเพื่อนๆ recruiter ท่านอื่นไหมครับ
ก็ HR SAY ก็เป็นอีกหนึ่ง community หนึ่งเนาะที่เราจะเป็นพื้นที่ในการแบบบ่งบอกตัวตนของเราเนาะให้กับ job seeker ที่แบบกำลังหางานอยู่เป็นแบบที่มันเฉพาะเลยได้เห็นจริงๆจากฝั่ง HR พูดออกมาว่าองค์กรเราเป็นยังไง แล้วก็มีทั้งรีวิวของคนที่เคยร่วมงานกับเรา หรือคนที่ยังร่วมงานกับเราอยู่ด้วย มันก็คือเสียงสะท้อนจริงๆของคนที่แบบรู้จักองค์กรเรา ก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ปุงคิดว่าเป็นช่องทางที่ดีที่แบบให้เราได้ PR ตัวตนจริงๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านงานด้านเงินด้านไลฟ์สไตล์ด้านสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง ThaiBev สังคมดีไม่ใช่แค่สังคมการทำงานสังคมการทำงานเราดีแล้วเรายังตอบแทนสู่สังคมในการทำ CSR อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากมันก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากแบบการกุศลสายชอบทำดีอะไรเงี้ยเราก็จะ present ในด้านนี้ออกไปได้ว่าองค์กรเราอ่ะตัวตนเป็นยังไงให้กับคนที่แบบหางานเขาได้เห็นจริงๆจากเสียงของ HR แล้วก็อีกอย่างอย่างที่บอกค่ะฟังก์ชันมันไม่ได้ยากเลยในการที่จะแบบอัปโหลดข้อมูลหรือในการใช้วิดีโอรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยทำง่ายมาก edit ง่ายมากอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเชิญพี่ๆ HR ทุกคนเนาะที่แบบยังไม่ได้ลองหรือกำลังจะลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองทำดูปุ้งทำแค่แบบแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็แบบเสร็จแล้วเพราะว่ามันใช้ง่ายมากจริงๆค่ะ
ครับโอ้ยขอบคุณมากเลย
ครับ ก็ ครับจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องทำทีเดียวก็ได้นะครับ เผื่อบางท่านเอ๊ะค่อยๆทำแบบยังคิดคอนเทนต์ยังคิดแบบไอเดียก็จริงๆทำอาจจะทำไป part หนึ่งแล้วก็ pause ไว้ก่อนคือมัน save ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมาทำ part
มาทำต่อ
นะครับ ก็ จริงๆก็วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับที่มาร่วมแชร์นะครับเพราะว่าจริงๆจากที่เห็นเนี่ยทำทั้งวิดีโอทั้งเนื้อหาได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านอื่นๆเพราะว่าหลายคนอยากทำแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
เริ่มยังไงใช่
ไหน ก็หวังว่าทั้งฝั่งคุณพิมพ์แล้วก็ฝั่งคุณปุงน่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะครับให้ท่านอื่นได้ลองไป adapt ไปเขียนดูได้ดึงจุดเด่นของบริษัทตัวเองออกมานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับจริงๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งก็
ครับ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
มากครับ
คืออย่างที่บอกเรามีสองขาคือทั้งฝั่ง HR ที่เราดูกันเมื่อสักครู่แล้วก็ฝั่ง
ใช่
UC ด้วย UC ก็คือเป็นเสียงจากคนที่รู้จักบริษัทเราจริงๆนะอย่างที่คุณปุ้งแจ้งเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ candidate เขาก็จะได้รู้จักเขารู้จักเราหาคนที่ matching กันแล้วก็
ใช่
ในฝั่ง HR SAY HR เราก็สามารถทำ branding ตรงนี้เขียนได้เต็มที่นะครับผมแจ้งเผื่อคือบางท่านถามเข้ามาเอ๊ะบริษัทยังไม่มี UC ก็สามารถไปทำ HR SAY ก่อนได้นะครับไม่จำเป็นต้องให้รีวิวจากฝั่งพนักงานก็ไปทำ
ใช่ครับใช่ครับ
HR SAY ก่อนได้แล้วก็ท่านไหนที่อยากจะมีรีวิวเพิ่มเติมนะครับคือก็สามารถไปแจ้งนะครับไปโปรโมทคือบางท่านเป็นแคมเปญเลยให้มารีวิวบริษัทผ่าน
ครับ
UC ได้เช่นกันนะครับแล้วก็จริงๆพี่ๆเพื่อนๆ HR ทุกท่านก็นับเป็นพนักงานบริษัทนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งเสียงไปรีวิวใน UC ก็ได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ UC HR SAY เรามี Line Official Account ต่างหากด้วยก็เดี๋ยวสามารถ add เข้าไปสอบถามได้นะครับเริ่มยังไงเขียนยังไงเข้าตรงไหน
ครับ
Account มันล็อกอินรหัสอะไรนะฮะก็สามารถไปนั่นกันได้นะครับ
ทำยังไงอา